ด้านจังหวัดกาญจนบุรีครับได้เน้นย้ำการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้เข้าถึงในระดับพื้นที่อย่างทั่วถึงครับ ร้อยตรีพงศธรสิริสาครรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีหารือคณะทำงานให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีปลัดจังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมหารือที่ห้องประชุมเอราวัณชั้นที่ 4 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ทางนี้จังหวัดกาญจนบุรีได้มีการประชุมติดตามการให้ความช่วยเหลือจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนตามภารกิจอย่างต่อเนื่องในทุกด้านทางด้านการดำรงชีพและการสงเคราะห์ด้านการเงินและสินเชื่อด้านการสนับสนุนทางการแพทย์และสาธารณสุขรวมถึงด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องนอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้สั่งการให้ส่วนราชการกำหนดมาตรการช่วยเหลือในระดับพื้นที่ทุกแห่งเพื่อให้เข้าถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบและเดือดร้อนอย่างทั่วถึงต่อไปอีกด้วยครับ